ล่าสุดพี่น้องคะ อ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ ได้ออกมาโพสต์แบบนี้ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ที่และแม่ๆ หลายคนก็จะรู้นะคะ ว่าน้องบ่ค่อยสำบายนะคะ แต่ตอนนี้อาการน้องก็เกือบ 100% แล้วพี่น้องคะ ดีขึ้นเยอะ เพราะว่าได้การดูแลจากพ่อแม่พี่น้อง มามีตู่หลายๆ คน ลุงออดนะคะ ซึ่งพาอีหล่าไปฉีดหว่านฉีดยา แล้วก็รักษาตามอาการ พ่อจ๋าเพิ่นก็ซื้อแนวฉีดหว่านฉีดยานะคะ ซื้อแนวพ่นจมูกเข้ามาให้ลูกนะคะ ตอนนี้อีหล่าอาการเกือบ 100% แล้ว คือหายดีแล้วนะคะ แล้วมื้อนี้ค่ะ อีหล่าได้ออกมาโพสต์นะคะ บนเฟซบุ๊กของอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ บอกว่า อย่าลืมมาร่วมบุญกับคุณพ่อนะคะ แม่ๆ พ่อๆ ว่าซั่นค่ะ เพราะว่านะคะ วันที่ 25 26 พฤศจิกายน 2567 นะคะ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพฉลองหอระฆังเสียงวิหค บ้านดอนแคนนะคะ พี่น้องคะ ตำบลค้อใหญ่ อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานีนะคะ มาเอาบุญนำกันพี่น้อง หมอลำชมฟรีนะครับ ฝากบอกต่อไปด้วยนะครับ เวลานะคะ วันที่ 25 บ่าย 2 โมงถึง 5 โมงแลง แห่ต้นดอกเงินหอระฆังกับรถแห่เสียงวิหคหน่วยหนึ่งพี่น้องคะ กลางคืนชมคอนเสิร์ตลาบานูนเต็มวงนะคะ น้องเน็ต พรอำนาจนั่นเองพี่น้อง โอ้โห ถือว่าจัดใหญ่จัดเต็มอีหลีพี่น้อง สำหรับบอสนกพงศกรนะคะ ที่แม่ๆ รู้อยู่แล้วว่าเพิ่นได้สร้างหอระฆังขึ้นให้บ้านเกิดเจ้าของนะคะ ถือว่าบอสนกพงศกรเป็นบุคลากรอีกหนึ่งคนในหมู่บ้านนะคะ ที่พยายามที่สร้างแต่แนวดีๆ สร้างสรรค์แต่แนวดีๆ เข้าไว้ในหมู่บ้าน บ่ว่าสิเป็นงานวัด งานโรงเรียน งานราษฎร์ งานหลวง เอาหมดค่ะ สำหรับบอสนกพงศกร แล้วน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ เพิ่นก็ได้ออกมา มื้อนี้ออกมาแบบเชิญชวนแม่ๆ แฟนคลับ FC นะคะ ที่อยากมาร่วมบุญกับพ่อจ๋านะคะ ก็อย่าลืมค่ะ วันที่ 25 26 นี้นะคะ มีรถแห่หน่วยหนึ่งของเสียงวิหค แล้วก็กลางคืนมากะลาบานูน วงดนตรีลาบานูนเต็มวงนะคะ ซึ่งน้องเน็ต พรอำนาจนั่นเองพี่น้อง ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆ พี่น้องคะ อย่าลืมไปแห่ต้นดอกเงินนะคะ ฉลองหอระฆังกับพ่อจ๋า คือสิ่งดีงามที่เพิ่นได้สร้างไว้ในหมู่บ้าน ตอนนี้คือสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี น่าภาคภูมิใจนำพ่อจ๋าเนาะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดอีหยังขึ้นก็มีแต่แนวแบบประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าบอสนกพงศกรเป็นคนที่บ่ถิ่มบ้านเกิดพี่น้อง เป็นคนที่มีความกตัญญู เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนที่ไม่ลืมบุญคุณใครนะคะ ผู้ใดก็ซ่างที่เพิ่นได้ซ่อยเหลือ หรือว่าได้ดูแลในตอนที่บอสนกพงศกรเพิ่นยังบ่คันได้มีมื้อนี้นั่นแหละพี่น้อง คนเฮาน่ะมันมีมื้อนี้แล้วก็มื้อ <coughs> ขออภัยพี่น้อง นี่ล่ะ การเป็นว่าไข้เนาะพี่น้อง บ่ว่าแต่อาอายเด้ ยายสิทธิ์ก็เสียงแหมบเสียงแหบคือกันค่ะพี่น้อง อากาศซุมื้อนี้อากาศมันเปลี่ยนพี่น้องค่ะ กลางเว็นแดดแจ้ๆ แล้วกลางคืนก็มีหมอกมีลม ก็ทำให้เฮาเจ็บคอ มีอาการไข้ค่ะ จั่งใดก็ตามซ่างพี่น้องค่ะ ยายสิทธิ์ก็เชิญชวนพี่น้อง FC สุผู้สุคนนะคะ บ่ไกลเด้อค่ะ อุดร แล้วก็บ้านค้อใหญ่นะคะ อย่าลืมไปให้กำลังใจนะคะ หมอลำเสียงวิหคนะคะ ที่เพิ่นได้สร้างหอระฆังขึ้น ตอนนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้ยายสิทธิ์ก็อยากนำเรื่องราวของอีหล่าน้อยนะคะ ซึ่งที่แม่ๆ หลายคนต่างก็เป็นห่วงเป็นใยว่า อาอายเป็นยังไงมั่ง น้องอาอายหายดีหรือยังนะคะ เพราะว่าอีหล่าน้อยได้บ่สำบายนั่นล่ะพี่น้อง เสียงแหบเสียงแห้ง ปานนั้นก็ยังขึ้นเวทีอยู่นะคะ ขึ้นเวทีน้องก็เว้าอยู่ว่าเป็นบางเทื่อนะคะ ขออภัยแม่ๆ นะคะ อีหล่าอาจจะเสียงแหบเสียงแห้งไปมั่ง หลายคนก็เข้าใจ แต่บางคนนะคะ มื้อวานนี่พี่น้อง ยายสิทธิ์ก็ทำข่าวไปแล้วสำหรับคอมเมนต์นั้นนะคะ ที่บอกว่า ไหนว่าห่วงนักห่วงหนา รักนักรักหนาหลานน่ะ ทั้งพ่อจ๋าและย่าน่ะ สิพา ฮู้จักพาลูกไปหาหมอบ่นั่นน่ะ พี่น้อง เรื่องนี้ โอ้ย พี่น้องคะ กลับไปยากนำเพิ่นคักเนาะ เพราะว่ามันสุดอยู่กับพ่อแม่เพิ่นอยู่แล้วนะคะ แล้วทางบอสนุนะคะ เพิ่นก็ออกมาบอกว่า ลูกเสียงแหบ ลูกเสียงแหบทำไมไปหาหมอ ไหนว่า ลูกเสียงแหบทำไมไม่พาไปหาหมอ ไหนว่าห่วงนัก ปอบมึง ว่าซั่น ย่าหนูว่า ยารักษาเสียงแหบบ่มี ต้องนอนพักผ่อนเยอะๆ เท่านั้น เดินไปถามหมอนะ ถ้าปึกจะได้ลดลง ว่าซั่นพี่น้อง ทางย่าหนูนะคะ เพิ่นออกมาตอบคอมเมนต์นั่นแหละพี่น้องคะ แล้วทางพ่อจ๋าเพิ่นก็เลยมาคอมเมนต์ต่อจากย่าหนูนะคะ บอกว่า ตั้งแต่ผมป่วย ผมก็ยังบ่ได้ไปหาหมอ กินยาหลังฮ้านก็เซา ลูกข้อยบ่แม่นคุณหนู ยาก็มี ข้อยสอนให้ลูก เขาเป็นนักสู้ สู้หาเงิน ว่าซั่นพี่น้อง อันนี้ถืกใจข้อยแฮงพี่น้อง พ่อจ๋าพงศกรออกมาคอมเมนต์นี่คือถืกใจยายสิทธิ์แฮง คือเพิ่นเบิ่งอยู่แหมพี่น้อง บ่แม่นเพิ่นบ่เบิ่ง แล้วเพิ่นบ่ได้เลี้ยงลูกให้เป็นเทวดา เพิ่นว่า ให้สู้เท่าที่ไหว แต่อาอายสกุณาภรณ์เพิ่นมีเลือดนักสู้แฮงพี่น้อง มีความรับผิดชอบในหน้าที่แฮง บอกเลยว่าอีหล่านี่ฮู้จักประสาแฮงพี่น้อง ยายสิทธิ์ก็ยังงงเด้ว่าเด็กน้อย 10 กว่าขวบนี่ ถ้าบ่สำบายแต่เฮาก็ยังมีการงัวเงียแม่นบ่พี่น้อง ถ้าอีหล่าบอกว่าอีหล่าบ่ไหวบ่มีผู้ใดบังคับเพิ่นเด้พี่น้อง แต่น้องก็บอกสู้ค่ะ สู้ค่ะนะคะ ไหวไหมลูก พ่อจ๋าเพิ่นถาม ไหวค่ะ มามีตู่ถามไหวไหมลูก ไหวค่ะ พี่น้อง อันนี้คืออีหล่าสู้ อีหล่าเก่งในเลือดของเขาเองอะพี่น้องค่ะ สู้แล้วก็มีการแบบออกมาหาแม่ๆ ข้อหนึ่งที่ยายสิทธิ์เคยได้ยินน้องอาอายเว้าพี่น้อง กับพ่อจ๋าเพิ่นว่า แม่ๆ มารอหนูหน้าเวทีเยอะ หนูต้องสู้ หนูต้องไปหาแม่ๆ ให้ได้ จั่งซี้พี่น้อง นี่คือหน้าที่ <coughs> พี่น้องเบิ่งเอา เบิ่งเอานี่ยายสิทธิ์สิบ่ตัดออก นี่คือยายสิทธิ์ก็บ่สำบายคือกัน บ่ว่าตั้งแต่อาอายพี่น้องค่ะ จักไอ จักจาม จักเสียงเหมิบค่ะ แต่ก็สู้นี่แหละ หน้าที่ยายสิทธิ์ก็ต้องมาสู้อ่านข่าวนำเสนอเรื่องราว หรือว่าความเคลื่อนไหวของพ่อลูกมาให้พี่น้องได้รับฟังนำคือกันพี่น้องค่ะนะคะ แล้วมีคอมเมนต์นะคะ บอกว่าบ่ต้องสอน คอมเมนต์บ่ดี บ่สร้างสรรค์ค่ะบอส บ่ต้องสน คอมเมนต์บ่สร้างสรรค์ บ่ดี ปวดหัว เซาซื่อๆ นี่พะนะพี่น้อง เพิ่นว่า อย่าไปหัวซาจ้า เมื่อยนำเนาะ ว่าซั่นพี่น้อง หลายคนพี่น้องคะ สำหรับคอมเมนต์นี้นะคะ ซุมดราม่าดีๆ มันปากว่าฮักอีหล่า แต่ซุมนี่ล่ะที่เฮ็ดให้อีหล่าเสียสุขภาพจิต นิดๆ หน่อยๆ ก็เอามาดราม่า ลูกหลานเจ้าของอยู่บ้าน บอกนอนสอนจักเทื่อบ่ อย่ายากนำเขาซะทุกเรื่อง เป็นแฮงบ่แฮงอยู่วงก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ บ่ต้องห่วงดอก เสียงแหบงดน้ำเย็น กินน้ำอุ่น พักผ่อนให้เพียงพอก็ดีขึ้นแล้ว สิเว้าสิดราม่าอิหยัง มองให้มันเป็นจริงแหน่ เว้ามาละสูน ว่าซั่นพี่น้อง แม่นความคอมเมนต์นี่อยู่พี่น้อง ซุมดราม่านี่ ได้บอกว่าฮักคักเด้พี่น้อง ฮักอีหล่า ฮักคักฮักแน่ แต่ซุมนี่แหละเป็นซุมที่เฮ็ดให้อีหล่าเสียสุขภาพจิต เพิ่นว่าจั่งซี้พี่น้อง คอมเมนต์นี่นะ เพิ่นมีผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เบิ่งที่แยงอยู่ดอก เพิ่นว่า กินพักผ่อนหลายๆ กินน้ำอุ่นก็สิดีขึ้นเองนั่นล่ะ เบิ่งลูกเบิ่งหลานเจ้าของอยู่เฮือนพู้น เพิ่นว่า ค่ะพี่น้อง นี่ละสำหรับมื้อนี้นะคะ คลิปนี้อี คลิปนี้นะคะยายสิทธิ์ก็มาเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ คนที่ฮักน้องอ๊ะอายสกุณาพรฮักเสียงวิหคฮักญานุฮักพ่อจ๋าพงศกร อย่าลืมไปร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ ฉลองหอระฆังนะคะ ที่เป็นบุญอันยิ่งใหญ่นะคะ เสียงดังเกริกก้องนะคะสำหรับหอระฆังค่ะพี่น้องคะก็ขอให้เสียงวิหคค่ะ มีชื่อเสียงโด่งดังเกริกไกลดังหอระฆังนะคะสำหรับมื้อนี้ยายสิทธิ์ฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ